กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเลยเนาะมื้อนี้มาพบกันกับสลาอีกแล้วทุกคนไผที่เขามาเบิ่งซองสลาคลิปสลาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สลาในเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องฝั่งไทยและก็พี่น้องต่างประเทศเบิร์ดสุขุสุคนเลยจ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อยามยามดีว่าซ่านเป็นมื้อวันยามดีของสลาเอง <laughs> มื้อนี้บ่สลาบ่ได้ไปไสนะทุกคนเนาะสลาลงมาหัวนาคือเก่าทุกคนมายามงัวยามควายคือเก่าทุกคน ซึ่งเฮาก็มานั่งมองเก่านะทุกคนเนาะมองกงไม้ที่เฮาเคยนั่งแต่ก่อนว่าซ่านอยู่กกมะขามคือเก่าทุกคน โอ้บ่แม่นตอนนี้เฮาก็ย้ายสถานที่มานั่งมองใหม่เนาะกกมะขามมันบ่ได้ห่มเนาะก็เลยย้ายมองมา มองใหม่ทุกคนเนาะ อันมื้อนี้ก็สลาก็บ่มีเรื่องหยังสิเว้าสู่กันฟังเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็ย่างเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะอยู่บ้านสลาทุกคน เพราะว่ายามนี้ก็เอออากาศก็บ่ได้ร้อนเลยเนาะอากาศ โอ้บ่แม่นอากาศบ่ได้หนาวเนาะ <laughs> อากาศมันเริ่มร้อนแล้วทุกคนสลาก็เลย พาทุกคนมาอยู่แถวโฮมกกไม้เนาะเพื่อให้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะอยู่เฮือนมันร้อนหลายทุกคนอยู่บ่ได้อีกอย่างก็เขาเจ้าเปิดเพลงนะทุกคนซึ่งสลาเองก็เป็นคนบ่ค่อยมักเสียงเพลงว่าซั่น <laughs> แต่ยามเมาหันมักอยู่เด้ทุกคน นิสลาก็เลยพาทุกคนลงยามหัวไร่หัวนาคือเก่าทุกคนเนาะซึ่งที่ว่าอยู่หัวนาเฮาก็บ่มีหยังดอกทุกคนมีแต่งัวควายนั่นแหละทุกคนเอ้ยมันก็บ่ได้มีหยังหลายทุกคนเนาะมื้อนี้ก็หากะตื่นนอนทุกคนโอ้ยตา หากะตื่นแต่นอนทุกคนมันรู้สึกว่าร้อนหลายเนาะก็เลยมาผ่อนคลายอยู่หัวนาทุกคนอากาศมันก็เย็นเติบเนาะอยู่แถวหัวนานี่ทุกคนเฮาก็ลงมาที่หัวนาก็เจอแต่ฝูงวัวฝูงควายเนี่ยทุกคนฝูงแบะนำทุกคนหลายเติบทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้ายังทันปล่อยงัวเนาะเขาเจ้าก็มาเลี้ยงอยู่แถวหัวนานั่นเองทุกคนบ่บ่จักสิปล่อยไปไสเพราะว่ายามนี้ก็ทันได้ปล่อยนะเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงนะทุกคนซึ่งว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดดอกแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงหั้นนะเพราะว่าแถวบ้านอ่าแถวนาสลาดนี่เนาะมันบ่ได้เนาะเฮ็ดนาแซงเพราะว่าน้ำมันมาบ่ฮอดหั้นทุกคนมันจะอาศัยน้ำฝนเนาะทุกคนเนาะอาศัยเฮ็ดยามฝนนั่นล่ะจั่งสิได้เฮ็ดนาเนาะยามนี้ก็ปะให้งัวให้ควายมันมากินว่าซั่นทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเราสิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่กลางนาเนาะทุกคนเนาะโอ้ยบรรยากาศก็ดีเติบเลยทุกคนเอ้ยอยู่แถวนี้เนี่ยเนาะไผที่อยู่แบบเอออยู่ในเฮือนในซานมันร้อนว่าซั่นออกมาที่หัวไร่หัวนาก็อากาศมันเย็นเติบเด้อทุกคนเด้ออากาศมันดีอยู่อากาศปลอดโปร่งสดใสเนาะทุกคนเนาะปลอดสารพิษว่าซั่นโอ้ยพับคอเสื้อแป๊บหนึ่งแปลงคอเสื้อโอ้ยว่าสิบ่ห่มเลยเสื้อมาหากตอนย่างมามันส่งแดดเนาะทุกคนเนาะก็เลยนุ่งเสื้อมาเฮ็ดซ้ำหนาวโลดนะที่แท้มันร้อนเนาะทุกคนเนาะมันบ่ได้หนาวจักดีเลยร้อนเนาะแต่ว่าเฉพาะกลางคืนมันจะมีเย็นแหน่นิดนึงอยู่บ้านสลานี่เนาะโอเคทุกคนบ่ว่าระยะห่างเดียวเปลี่ยนบรรยากาศไปเบิ่งทางใหม่เนาะไปเบิ่งฝูงวัวฝูงควายเนาะเดี๋ยวทุกคนสิเบื่อเห็นหน้าสละมาหลายเติบแล้วว่าซั่นเดี๋ยวไปกันเลยนั่นทุกคนสิให้เบิ่งควายเนาะพู้น <laughs> บ่มีหยังให้เบิ่งนะทุกคนสิให้เบิ่งควายเนาะ มื้อนี้สลาว่าสิออกไปกินตำทุกคนแต่ว่าโอ้ มันไกลเนาะ เพราะว่านาสลาแต่มันออกไปนอกก็ไกลเติบเนาะทุกคนเพื่อเราสิขี่รถออกไปโอ้ย ทรมานเติบเนาะ ก็เลยว่าเออบ่ไปซะตัดสินใจไปมื้อหน้ามื้อนี้สิหยุดก่อน เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะเลาะไปที่ทุ่งนานี่แหละ ว่าสิเก็บมะขามเนาะมื้อนั้นหั่นเข้ามาถามหาซื้อมะขามแหละทุกคน โลห้าพันกีบเขาเจ้าว่า บ่ได้เก็บซ้ำ หันมะขามหลายขนาดทุกคนมื้อหน้าสละสิมาสั่นมะขามเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ก็มีกกเดียวนะทุกคนแต่ว่าอยู่หลังบ้านอีกมีอีกกกหนึ่งเนาะแล้วก็มีอีกมัน อยู่ในบ้านนะทุกคนอยู่เฮือนอยู่ในบ้านของอ่าแม่ตู่เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นมีกกมะขามหลายกกอยู่คันสิเข้าไปเก็บก็เพิ่นก็บ่ว่าหยังเนาะ คันสิเข้าไปเก็บไปขายก็ เพิ่นบ่ว่าหยังเพราะว่าบ่มีไผเข้าไปแล้วก็เฮาก็ต้องแบ่งให้เพิ่นละทุกคน เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะเพิ่นไปมาบ่ได้เฮาเป็นลูกเป็นเต้าเฮาก็ต้อง เออไปเก็บให้เราแล้วก็ขายแล้วก็แบ่งเงินให้เรากินแน่เนาะ เฮาก็เอาหน่อยนึงว่าซั่นพอได้กิน ตำมี <laughs> สิพาทุกคนมาเบิ่งงัวเบิ่งควายนี่ล่ะทุกคนบ่มีหยัง นี่ก็คือม้าเนาะม้าของสลาเอง อย่าเฮ็ดลูกงัวเด้อลูกควายเด้อลูกเด้อ หมี มาแม่เบิ่ง เบิ่ง จะอยากสิเฮ็ดได้ ควายน้อยสองโตวเนาะ หากก็ออกใหม่ๆมั้ง นั่นแขวมัน <laughs> สงสัยหากออกใหม่ๆทุกคน นี่ก็เป็นงัวเป็นควายของพวก ย่าอยู่แถวนี้นะทุกคน เขาจะเอามาปล่อยอยู่นา เฮาเนาะ อันนี้ก็เป็นเบื้องที่สลาเฮ็ดนานะทุกคนเนาะ ว่าว่าไผที่ได้เห็นคลิปสลาตอนสลาดำนาก็สิจื้อเนาะว่าเบื้องนี้เป็น นาของสลาเอง ปีหน้าสลาสิเฮ็ดเบื้องใหม่ทุกคนบ่ได้เฮ็ดเบื้องนี้ล่ะ สิเฮ็ดเบื้องพุ่นอีกเนาะ เบื้องงัวมันอยู่หั่น เพาะกันยามดำนานะทุกคนเนาะ พาทุกคนนั่งเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่ล่ะ บางเบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศมันก็ ปลอดโปร่งดีอยู่ มันหากิน เฟืองเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันบ่มีหญ้าเลยหั่นนะเพราะว่าฝนบ่ตกหั่นนะมันบ่มีหญ้าคันว่าเออยามฝนตกยังไคแน่เนาะหญ้ามันเขียวอีหยังประมาณนี้หั้นนะทุกคน แต่ว่าอันนี้นี่ บ่มีเลย แต่หากินเฟืองเอา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ลำบากอยู่เนาะ แต่ว่าราคามันได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> นั่งเบิ่งควายน้อยกินหญ้าว่าซั่น โอเค มาเบิ่งหน้าเจ้าของว่าซั่น <laughs> โอ้ย บรรยากาศอยู่ โอ้ โทรศัพท์ตกทุกคน โทรศัพท์ก็แตกแล้วทุกคนเอ้ย บ่มีโทรศัพท์สิใช้แล้วเดี๋ยวนี้นี่ บ่มีฮอดโทรศัพท์สิใช้ โทรศัพท์มันแตกเนาะ มันตกหลายเทื่อ <laughs> เพราะว่าบ่ มันแบบว่าโทรศัพท์มันอันนี้เนาะ มันเก่าแล้วนะทุกคน มันหลายปีแล้วเนาะ มันหลายปีแล้วใช้นี่มันคุ้มอยู่ซื้อมาก็ได้ มันคุ้มอยู่เนาะ บ่แม่นซื้อมานะ เขาให้มาว่าซั่น ของเขาเนาะ มันเป็นของเก่าของเขานะ เขาให้สละ สละก็เลยใช้ แต่ว่าโทรศัพท์เก่าของสละมันใช้บ่ได้นะทุกคน แบบเวลา โอ้ มันทรมานหลาย เวลาแบบเขาโทรมาหั้นนะ บาง บางทีก็ได้ยินเสียง บางทีก็บ่ได้ยินหั้นนะทุกคน บางทีมันก็ไปเอง แบบมันเลิกหั้นนะ <laughs> เขาก็เลยว่า เออ อีตนซะ ก็เลยเอาโทรศัพท์หน่วยเก่าของเขามาให้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันโทรยาก อิหยังยากหั้นนะ เพราะว่าบ่แม่นไผดอก ย่าของเขาเองเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนะทุกคน เพิ่นก็อาศัยโทรหาเราเนาะ ยามแบบอยากลมนำลูกนำเต้าหั้นนะทุกคน แต่ว่าโทรศัพท์ของสลามันพังว่าซั่นซะ มันพังก็เลยแบบ เออ โทรบ่ได้อิหยังประมาณนี้หั้นนะ ก็เลยย่าก็เลยเอาแบบเพิ่นซื้อหน่วยใหม่เนาะ ก็เลยฝากหน่วยเก่ามาให้สลาใช้ <laughs> แต่ก็ดีใจแล้วก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่ ที่ฝากมาให้เนาะ แต่ว่าเราบ่มีโทรศัพท์ใช้เนาะ ได้ใช้ส่ำนี้ก็ยังดีแหละทุกคนเอ้ย บ่มีเงินซื้อทุกคน อยากมีเงินอยู่ พอได้ซื้อโทรศัพท์หน่วยใหม่ <laughs> ที่สิมีอยู่ไสทุกคนเนาะ สมัยนี้ก็บ่ได้หาเงินหาคำนะทุกคน บ่ได้ไปไสทุกคน ทำอิฐก็อยากว่า เออ อยากขึ้นเมือไทยอยู่ทุกคน ช่วงบ่มีโควิดหั้นนะ แต่ตอนนี้โควิดมันระบาดหลายแล้ว ก็เลยบ่ได้ขึ้นเมือซ้ำ คันขึ้นเมือก็บ่ได้เฮ็ดงานคือเก่าทุกคนเนาะ เพราะว่าเรา อย่างเราก็บ่เคยขึ้นเมือจักเทื่อหั้นนะทุกคน ก็เลยแบบ เออ บ่จักสิขึ้นจั่งใดหั้นนะ งานการเราก็บ่มี คันมีงานเฮ็ดก็อยากขึ้นอยู่ ไผที่อยู่ฝั่งไทยก็หางานให้สลาแหน่เด้อ แล้วก็ติดต่อมาเพื่อสิไปว่าซั้น <laughs> คันไปได้ บางทีก็ คันว่ามีโควิดก็ว่าสิไปอยู่นะทุกคน อยากไปเฮ็ดงานเนาะ พอได้มีเงินเก็บหั้นนะทุกคนเอ้ย อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังเลยทุกคน สลามีแต่แบบ ยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะทุกคน แล้วก็ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็มีแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ แล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดหั้นนะ ปีนี้ ปีนี้สลาก็เลยไปแหละ ไปปลูกมันอิหยังหั้นนะ ไผที่เบิ่งคลิปสลาก็จะเห็นตอนสลาไปปลูกมัน แล้วก็ อ่า ลกมันอิหยังประมาณนี้หั้นทุกคน สลาแบบไปเลยบ่ได้อยู่บ้านหั้นนะ หาก็มาอยู่บ้านช่วงนี้ทุกคน แล้วก็มาขายเหล็กขายหยังหั้นนะ แบบว่าหาเช้ากินค่ำว่าซั่นซะ ชีวิตของสลามัน อืม มันคือเห็นหั้นล่ะ แบบว่าหาเช้าก็หาเช้ากินค่ำทุกคนเนาะ แบบเป็นอาชีพที่แบบมันบ่มั่นคงหั้นนะ ไปเลยหั้นนะทุกคน บางไหนที่แบบ เออ หาเงินได้ก็ไป แต่ว่าจุดประสงค์ก็อยากไปอยู่นะไทย แต่ ก็สิไปจั่งใดมันบ่มีงานให้เฮ็ดเนาะ คันไปก็ไปอยู่ซื่อๆมันก็อันนี้ตั่วเนาะทุกคนเนาะ มันบ่ได้ แต่ว่าคือแบบมันบ่มีโควิดอิหยังก็พอไปนะ เพราะว่าหลายคนเนาะ ทางทางลาวเราเขาก็มักไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะ เออสาเหตุที่เขาไปไทยสละถามว่าเป็นหยังจั่งมักไปไทยหั้นนะ เขาเจ้าว่าแบบเฮ็ดงานหางานดีนะทุกคน เฮ็ดงานดีแล้วก็ได้เงินหลายว่าซั่นซะ แบบเขาไล่เงินเดือนให้เราสูงเนาะ คันไล่เป็นวันก็วันละแสนจั่งซี้ว่าแสนกีบหั้นนะทุกคน วันละแสนกีบคันไล่เป็นเงินเงินบาทเราเออเงินเงินเงินกีบเราก็มื้อละแสน คันเป็นเงินไทยก็วันสี่ห้าร้อยบ่ประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าสละก็ไล่เงินบาทบ่เป็นเนาะ เว้าตามเขา <laughs> อันนี้เว้าตามเขาได้ทุกคนเอ้ย เพราะว่าเขาว่าได้เงินก็หลาย อีกอย่างงานก็แบบมันอยู่ร่มหั้นนะทุกคน บ่ได้ตากแดดตากหยังเนาะ แบบเราเฮ็ดอยู่โรงจักรโรงงานแล้วก็เฮ็ดงานบ้านหรือว่าเราเฮ็ดตามร้านอาหารของเขาเจ้าหั้นนะทุกคน งานอยู่ไทยเขาว่ามันก็บ่ได้ตากแดดเนาะ มันก็เออโอเคอยู่ เพราะว่าเงินเงินก็สูง แล้วก็เขาว่าเขาเจ้าว่าเออไปไทยแล้วคนไทยใจดีหลายทุกคน สละก็เลยว่าเอออยากไปเบิ่ง <laughs> คนไทยใจดีได้ทุกคนได้ เว้าม่วนเนาะทุกคนเนาะ สละยังมักอยู่เบิ่งโทรทัศน์ยังมักอยู่ บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์ก็เบิ่งในโทรศัพท์มักเบิ่งรายการ คือสละก็มักเบิ่งรายการรู้ไหมใครโสดหั้นนะทุกคน ทุกคนก็คือสิมักเบิ่งคือกันเนาะ สละมักเบิ่งคือกันได้หั้น คันรายการรู้ไหมใครโสดออกมาแล้วก็เบิ่งโลดทุกคน มันจะเป็นรายการมื้อวันอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะ จะมักเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ มักเบิ่งคือกัน แล้วก็ม่วนอยู่เนาะ เว้าแบบเขาเจ้าเว้าภาษาเขาเจ้าก็เออ มันตาม่วนอยู่เนาะ แต่ว่าเราเว้าบ่ค่อยเป็นปานใดทุกคน เว้าเป็นบางคำเนาะ แต่ว่าเข้าใจอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยได้ อันละเกียดก็บ่ค่อยเป็นเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้สละก็ได้เว้ายาวเติบแล้ว เดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศอีกแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ แล้วสละก็สิขึ้นเมือแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว สิเมือนึ่งข้าวนึ่งน้ำอีกทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนหาเบิ่งบรรยากาศงัวควายทุ่งไร่ทุ่งนาแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ อย่าฝ่าเบื่อทุกคนเนาะ อดอดเบิ่งไปนำกันก่อนเนาะ เดี๋ยวพากันเบิ่งเลย อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งเนาะ เป็นมุมยาวว่าซั่นซะ Oh my god ไหน <laughs> โฟกัสที่ขามันทุกคน มันแบบมันป่วยเนาะทุกคน หมาข่อยมันป่วย เดือนหนึ่งพุ่นทุกคน มันหากะเซาป่วยแล้วก็มันหากะใหญ่เนาะ หมู่ของมันเกิดมานำกันเขาใหญ่แล้วได้ลูกได้ผัวเบิดแล้ว มีแต่แต่มันเนาะยังทันได้ <laughs> ทันได้ผัวว่าซั่น มีหมายักษ์ทุกคน นั่น <laughs> บักขี้ดื้อ บักกล้วยทุกคน ซื้อมัน ไปไสไปนำเนาะสองตัวนี่ โอ้โอ้โอ้มันตำข่อย โอ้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  อืมควายมันย่างไปหาแม่มัน โอเคเลยพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้สลากะสิขอโตไว้ส่ำนี้กันเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้สลาในเด้อด้วยการกดไลค์กด Subscribe และก็กดคอมเมนต์ให้สลาในเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปในต่อไปเนาะแต่ว่ามื้อนี้สลาก็สิขอโตไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย